มาบาดนี้
สวัสดีครับผมผมนายนาจานนะครับมื้อนี้ก็สิมาแนะนำนะครับมาแนะนำ intro นะครับผม intro พิณนะครับ เพลงเขามัทรีนะครับผมท่อน intro ที่เป็นพิณเล่นขึ้นมาเนาะครับเนาะ อ่ะนะครับคีย์นี่นะครับผมอยู่ในเพลงนี้อยู่ในคีย์ G minor นะครับ G minor นะครับการจูนสายของพิณก็ จูน G minor ไปเลยนะครับผมสายเปิดไปเลยนะครับผม อาจจะมีสายหนึ่งเสียง D นะครับผม เสียง D หรือว่าเสียงเลนะครับผมต่อไปเสียง G หรือว่าเสียงซอนนะครับผมแล้วก็เสียง D ต่ำนะครับ D หรือว่าเลต่ำนะครับผม นี่เป็นคีย์ G minor นะครับผม คีย์ G minor เนี่ยในช่องพิณน่ะเพื่อบ่ให้เกิดความสับสนนะครับในตัวโน้ตเนี่ยผมสิบอกเป็นโน้ตสากลคือว่าเป็นโน้ตแบบ คืออย่างโดเรมีฟาซอนเป็นคีย์ A minor เลยนะครับเนาะ ก็ที่บอกที่ให้เข้าใจตรงกันสำหรับมือพิณอาจจะรู้นะครับผมเขาตั้งสายเป็น G minor จริงนะครับผมแต่ถ้าเขามาไล่โน้ตจริงๆเนี่ยสายมันก็สิบ่เป็นเสียง ลาซอนอีหยังนะครับเอาเป็นแบบคีย์ของ A minor ไปเลยนะครับให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับเนาะผมขออธิบายตรงนี้ก่อนตั้งคีย์ G minor เวลาผมบอกว่าที่เป็นอย่างเสียงซอนนะเสียง ซอน ซอนลานะครับมันจะจำกันง่ายเพราะว่าเขาคุ้นเคยกับ คีย์ A minor มันจะได้บอกง่ายๆนะครับเนาะแค่เขาเปลี่ยนแค่คีย์แค่นั้นเองนะครับมือพิณเข้าใจตรงกันนะครับเนาะ นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับว่าเล่นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมสิเล่นให้เบิ่งรอบนึงก่อนนะครับผม ครับผมสิประมาณนี้นะครับบัดนี้เรามาเบิ่งว่าเล่นแบบใดนะครับ เริ่มจากโน้ตตัวซอนนะครับผมซอน hammer on นะครับ hammer on ตัวนี้นะครับ มาตัวลาตัวนี้นะครับผม ซอนมาลานะครับผม แล้วก็สะบัด pick นะครับสะบัด pick ดีดตัวเดียวได้โน้ต2ตัวนะครับผมซอนมาลานะครับผม พอได้แล้ว มาเสียงโดนะครับผม โด โด ลาซอน ลา ซอน มี แล้วก็มาเสียงซอนมาลาคือเก่านะครับผม เห็นปะครับโด ลาซอน ลาซอน มี มีสายเปิดสายเปล่านะครับมี แล้วก็มาแฮมบอลนึกเอานะครับซอนมาลา ซอนลานะครับผม นี่คือรอบหนึ่งนะครับในเพลงมันที่เล่น2รอบนะครับ ที่มีลูก ตึ้นนะครับลูกตึ้นนะครับผม มีนะครับซอนซอนซอนมีนะครับผม ซอนแล้วก็มีสายเปิดนะครับผม เป็นลูกตึ้นนะครับผม เอาไหมครับ นี่คือรอบแรกนะครับ รอบสองมาเล่นตัวโดเลยนะครับรอบสองเล่นตัวโดเลย โดโด ลาซอน ลาซอน มีแล้วก็มาคือเก่าซอนซอนลานะครับผม เอาไหมครับเล่นสองรอบด้วยครับเด้อ ประมาณนี้ครับมานี่ต่อไปนะครับผม ท่อนนี้เล่นยังไงนะครับ เริ่มจากตัวโดนะครับสะบัดปิกนะครับสะบัดปิกนะครับเน้นสะบัดปิกนะครับเพลงนี้เอกลักษณ์ของเพลงนี้คือการสะบัดปิกนะผม โด ลาโดโดลาโดโดลาโดโดสะบัดปิกนะครับโดลาโดโดลาโด เล มี โดลาโดเลมี เล มี เห็นมาอ่อนนะครับ เลมามีนะครับเลมามี เลมี แล้วก็สะบัดปิก โด โดโดลาโด เลมีเลมี ทันไหมครับเอาไม้ซ่าครับผม ถ้าผู้ใดบ่เคยจำโน้ตนะครับให้ฟังเสียงนะครับเด้อฟังเสียงแล้วก็แกะน้ำนะครับผมฟังเสียงแล้วก็แกะน้ำนะครับผม เพราะเวลาท่านอาจจะงงเรื่องตัวโน้ตนะครับ ให้ฟังเสียงน้ำนะครับเนาะ ท่อนสุดท้ายนะครับ ท่อนสุดท้ายเล่นแบบใดนะครับผม ลงมาเสียงซอน ซอนสูงนะครับผม ซอนสูง ซอน มี ซอน มีเล ซอน มีเล มี โด ทีลา ซอน มี เล มี โด ทีลา เล่นรวมทั้งเบิดครับอันนี้เล่นรวมทั้งเบิด ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่บ่ทันนะครับก็ลองย้อนเบิ่งนะครับผมลองย้อนลองกอไปเบิ่งนะครับฟังค่อยแกะไปทีละน้อยฟังค่อยๆฟังไปนะครับ เดี๋ยวผมว่า แกะค่อยๆแกะไปเดี๋ยวก็สิได้เองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในที่ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผม